โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงโบรอสแบบโซโล่นะครับ ซึ่งเซตที่ผมจะเอาไปก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทันจิโร่นะครับใส่ออฟไฟนะครับ แล้วก็ปู่ยามะนะครับ ใส่เป็นออฟระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ริวโกะนะครับ ใช้เป็นทางด้านของออฟลุงนะครับ แล้วก็หนวดดำก็ออฟของหนวดดำเลยนะครับ ไอจังนะครับ ก็เป็นออฟดวงตานะครับ แล้วก็สปีดวากอนนะครับ ลดตังค์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะลงยังไงนะครับผมสำหรับโบรอสนะครับ โอเค เราไปดูกัน โอเคครับ เมื่อเข้าเกมมานะครับ เราก็วาง Speed Wagon ไว้ก่อนเลยนะครับ วางตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นแบบคูณสองให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครเอ่อเล่นเก่งแล้วนะครับ ก็สามารถกดคูณสามเล่นได้เลยนะ โอเคนะครับ ต้นเกมนะครับ เราจะฟาร์มไปก่อน โอเค ผมขอเปิดคูณสามให้มันพูดเร็วๆก่อนแล้วกันนะ อ่า โอเค คูณสองนะครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็เตรียมตัวกดอัพนะครับ เราจะวางทาจิโร่ใน wave สามนะครับผม โอเค อัพตังไปเรื่อยๆเลยโอเค แล้วก็นะครับ วางทาจิโร่ตรงนี้นะครับ วางเลยนะครับ นี่เลย แล้วก็เงินที่เหลือนะครับ เอามาให้กับ Speed Wagon นะ นี่เลย แล้วก็นี่ครับ อัพไปถึงขั้นเจ็ดนะครับ ใน wave สามเนาะ แล้วก็จากนี้นะครับ วางทาจิโร่ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็อัพ Speed Wagon เลยครับ โอเค แล้วก็เงินเหลือนะครับ เราก็เอามาวางไอจังตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพไปเลยนะครับ แล้วก็ buff ไปเลยนะครับ โอเค อัพไอได้ก็อัพนะครับ พอ wave เด้งนะครับ เราก็อัพ Speed Wagon ครับ เงินเหลือก็มาอัพไอนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็รอเงินมันเด้งนะครับ นี่เลยโอเค พอมัน next wave นะครับ อันนี้ เอ่อ โอเค พอดีพอดีนะครับ ก็ถ้าใครแบบเงินมันไม่ถึงนะครับ ก็ไปอัพไอได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเซตปู่ยามาโมโตะไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมจะวางปู่นะครับ ไว้ตรง อ่า หลังไอนี่นะ อ่า นี่ครับ วางไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ เงินเด้งนะครับ เราก็อัพ Speed Wagon นะครับ เงินเหลือก็อัพไอได้เลย โอเค เดี๋ยว wave แปดนะครับ เรามาวางหนวดดำกัน ปรับลาดด้วยนะครับผมอย่าลืมปรับลาดนะ โอเคนะครับ แล้วก็อัพสองขั้นนะครับ แล้วก็มาอัพทันจิโร่ตรงนี้นะครับสองขั้นนะ ก็เงินที่เหลือก็ให้กับ speed นะครับ พอเงินไม่มีแล้วนะครับ ก็มาให้กับไอโอเค พอ wave เก้านะครับ แอร์มันจะเดินมาตรงนี้นะครับ เราก็อัพไปถึงขั้นตีแอร์ได้เลยนะครับทันจิโร่ โอเค เงินเหลือก็อัพ Speed Wagon ครับ โอเค แล้วก็อัพ Speed Wagon นะครับ next wave นะครับ พอเงินเด้งนะครับ เราก็อัพ Speed Wagon ก่อนนะครับ พอตังค์มันไม่ถึงนะครับ ที่จะอัพ Speed Wagon แล้วนะครับ เราก็เอาตังค์ทั้งหมดเนี่ยมาอัพให้กับไอจับนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เงินนะครับ อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ ซึ่ง Speed Wagon อัพขั้นต่อไปใช้แสนแสนหนึ่งนะครับ ก็เรารอ next wave นะครับ แล้วเราค่อยฟาร์มนี่ โอเคนะครับ เราก็จะฟาร์มแค่นี้นะครับ พอ wave สิบสองเราจะไม่อัพอะไรละ เราไปอัพปู่เลยครับผม อัพปู่นะครับสองขั้นนะ โอเค อันนี้ครับ พออัพปู่สองขั้นแล้วนะครับ เราวางริวโกะเลยครับผม โอเค วางตรงนี้นะ ก็อัพไปเลย ก็ทันจิโร่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถขายได้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเค อ่านี่ครับ ประมาณนี้ ก็แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับผม รอบอสออกมาแล้วก็จบนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นคูณสามเลยแล้วกัน โอเค ตัวที่หลุดออกมาก็ไม่ต้องกลัวครับผม แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆตายไปนะครับโอเคครับ บอสออกมาแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่บอสละ ซึ่งการวางปู่นะครับ วางให้มันแบบครอบแมปนะครับ ให้มันตีได้ทุกเอ่อทุกเลนนะครับ ที่มอนมันเดินไปนะ โอเค ก็นะครับ เรามาปรับทันจิโร่ตรงนี้ให้ตี strong ก็ได้นะครับ นี่ ให้มันตีตัวที่มันแข็งแกร่งที่สุดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เลือดเหลืออยู่ที่สามร้อยล้านละ โอเคครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันก็จะตายพร้อมกันทีเดียวหมดเลย อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวโบลอสกันเลยดีกว่านะครับ ว่าโบลอสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับสำหรับโบลอสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นเจ็ดดาวนะครับผมนี่เลย ก็เป็นธาตุ Dark นะครับ แล้วก็มี Blessing นะครับ ซึ่ง Blessing ของโบลอสก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลย เป็นออร่านะครับ ม่วงๆนะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่าว่านะครับโบลอสเนี่ยจะ โหดแค่ไหนนะครับ ก็เริ่มต้นมานะครับ damage ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ด วินะครับ ระยะ ห้าสิบ โอเค แล้วก็ boost damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าโบลอสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับโบลอสนะครับ ค่าวางอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ โอเค เมื่อวางไปก็จะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผม นี่เลยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับตัวโบลอสนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค วิ่งเข้าไปต่อยครับ นี่เลย นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงินอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะ damage ก็จะเป็นหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่สามแสนนะครับ damage เพิ่มมาเป็นสองล้านนะครับ บวกระยะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็ มีท่าใหม่นะครับ โอเค จะตีเป็นโคน เอ โอ อี นะครับ นี่เลย อ่ะ นี่ครับ ปล่อยเป็นลำแสงนะ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ห้าแสนนะครับ เพิ่ม damage มาเป็นห้าล้านนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ damage เพิ่มมาเป็นสิบเอ็ดล้านนะครับ แล้วก็ วินาทีในการโจมตีลดมา เอ่อ เพิ่มมาเป็นเก้าวินะครับ ระยะลดมาเป็นเจ็ดสิบนะครับ โอเค ก็จะมีท่าใหม่ด้วย แล้วก็ Circle เอ โอ อี นะครับ วงก็จะใหญ่ขึ้น โอเค นี่เลย เป็นการเหมือนปล่อยเป็นเลเซอร์นะ นี่ โอเค พุ่งชนมานี้นะครับ แล้วก็สองล้านนะครับ เพิ่ม damage มาเป็นสิบเจ็ดล้านนะครับ แล้วก็ตีไฮบริดนะครับ หรือว่าตีแอร์นั่นเอง โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ก็ใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ แล้ว damage เพิ่มมาเป็นสามสิบล้านนะครับ ระยะเพิ่มมาเป็นแปดสิบนะครับ แล้วก็มีท่าใหม่ โอเค นี่ ปึ๊บ โอเค มันเหมือนเป็นลูกบอลนะครับ แล้วก็ ทุ่มลงไปนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ เพิ่ม damage มาเป็นสามสิบสามล้านนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ damage เพิ่มมาเป็นสี่สิบแปดล้านนะครับ ระยะเก้าสิบนะครับ แล้วก็มีท่าใหม่ โอเค ครับ ปล่อยเป็นลูกบอลนะครับ แล้วก็ระเบิดอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่เอฟเฟกต์สวยเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็วงนะครับ circle ก็ใหญ่นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ก็ใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดแสนนะครับ damage เพิ่มมาเป็นห้าสิบเอ็ดล้านนะครับ โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่สิบล้านนะครับ damage เพิ่มมาเป็นเก้าสิบเจ็ดล้านนะครับ แล้วก็ตีนะครับสิบสองวินะครับ เพิ่มมา โอเค แล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีท่าใหม่ โอเค ตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ ก็วงนะครับ circle นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค นี่นะครับ มันจะวาร์ปไปอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ปล่อยลำแสงออกมา นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่ แอนิเมชันสวยนะ เอฟเฟกต์มันเยอะดีนะครับ นี่เลย ชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่านะครับ โบลอสนะครับ โดน buff จะ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ โบลอสอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ buff ไป ปึ๊บนะครับ damage อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ โบลอสนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วางแล้วก็สามารถขายได้นะครับ แต่วางได้แค่ตัวเดียวเนาะ โอเค นะครับ วางแล้วก็ขายได้นะครับ นี่เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครบ หกร้อย แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตาม โอเคนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ